โอเคนะครับผมนะฮะสวัสดีครับผมนะฮะตัวนี้เป็นงานซ่อมนะครับเอ่อของลูกค้านะครับที่ส่งมาเนาะ นี่นะครับมาเป็นกล่องเคอรี่นะครับของคุณ เข็ม นะครับ ของคุณเข็มนะครับ นี่นะครับ นี่เอ่ออาการนี่นะครับ เขียนมาละเอียดชัดเจนมากเลยนะครับอย่างนี้ที่ผมจัดให้แบบด่วนๆเลยนะครับอาการเปิดไม่ติด ชาร์จไฟไม่เข้าเอาให้ช่างเครื่องเสียงแกะดูแล้วช่างทำไม่ได้นะครับปลอเอ่อ โชคดี เลื่อนติดตาม มาเจอคลิปพี่ช่างนะครับอ๋อภาวนาอย่าให้น้องบาดเจ็บเยอะเลยโอเค <laughs> เอาลองลองแกะดูนะครับลองแกะดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะดูก่อน รู้เรื่องนะครับ อืม เปิดไม่ติดเนาะเดี๋ยวผมลองอ่ะสักหน่อยหนึ่งนะครับ จริงๆไม่ต้องลองแล้วแหละเพราะว่าช่างแกะมาดูแล้วอะเนาะ น่าจะชัดเจนนะฮะ โอเค ขอขอดูข้างในก่อนนะครับ ตัวนี้แท้นะ นี่เนาะ คือเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราเห็นแปะมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมีสติ๊กเกอร์มกอย่างเงี้ยแท้อย่างเงี้ย คือคือแท้ศูนย์อะไรเงี้ยนะครับศูนย์ไทยอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่า ผมไม่รู้ไงว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีก๊อปสติ๊กเกอร์นี้ ก๊อปสติ๊กเกอร์มกหรือเปล่านะเพราะว่ามันก๊อปง่ายมากนะแค่ปริ้นมาแปะแต่ว่ามันจริงๆแล้ว แต่ถ้าก๊อปนี่มันคือมันโดนหนักนะสติ๊กเกอร์มกเนี่ยครับก็คือแบบเหมือนแบบ เขาเป็นพระราชบัญญัตินะเนาะไม่แน่ใจเรื่องกฎหมายนะผมคิดว่านะเพราะว่าปลอมแปลงเอกสารเนี่ยข้าราชการเนี่ยนะครับเนาะคิดว่าน่าจะใช่ แต่ถ้าคือถ้าก๊อปเอามาขายอะไรนี้ก็จะเป็นเป็นแพ่งเนาะเกิดเหมือนแบบว่านี่ผม ไปกฎหมายแล้ว <laughs> ก็คือเป็นแพ่งอะเนาะเพราะว่าแบบว่าเอ่อก็คือมีเจ้าทุกข์อะไรอย่างงี้เนาะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้เนาะเป็นเจ้าของแบรนด์อะไรอย่างงี้นะครับน่าจะเป็นแบบมีการฟ้องร้องกันอะไรอย่างงี้เนาะถ้าเกิดก๊อปแบบนั้นนะเนาะแต่ถ้าแบบก๊อปเครื่องหมายมกเนี่ยคือมันแบบ เลขที่มกอีกเงี้ยคือมัน น่าจะเป็น น่าจะเป็นข้อหาหนักอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนมากไม่ค่อยมีใครก๊อปกันเนาะนี่นะก็ภาวนาอย่าให้ก๊อปเลยนะครับ <laughs> ให้แบบเออมีแบบอะไรดูว่าเออนี่มันแท้ไม่แท้บ้างนะฮะ โอเคตัวนี้เป็น ถ้าไม่มีผิดพลาดน่าจะเป็นแท้ศูนย์ไทยนะนี่นะครับนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็ไม่ค่อยผิดหวังนะครับถ้าเป็นติ๊กเกอร์มกนะ ก็คือเพื่อนๆท่านใดที่ซื้อลำโพงมาแชลเนาะฝากบอกนะ <laughs> เอ่อ ติ๊กเกอร์มกนะครับอย่าไปแกะทิ้งนะครับถึงมันจะเก่าถึงมันจะเก่าเละเทะแต่ก็อย่าไปแกะนะครับโอเค ก็ไม่เคยไม่เคยผิดหวังนี่ครับเนี่ยครับก็นี้จะน่าจะเป็นศูนย์ไทยเนาะแต่แกะซ่อมมาแล้วนะครับ อืมเปิดไม่ติด เปิดไม่ติดดูแบตก่อน เปิดไม่ติดดูแบตก่อน เฮ้ย แบตไม่มีไฟอ่ะ คือแบตไม่มีไฟมีสองกรณีนะครับ ก็คือ เอ่อ ข้อที่หนึ่งก็คือแบตเสียนะครับ ข้อที่สองก็คือเมนบอร์ดช็อตแล้วแบตเสียนะครับ ข้อที่สามก็คือ เออ มีสามกรณีแล้วกัน ข้อที่สามก็คือ เอ่อ แบตบอร์ดเมนบอร์ดมันช็อตแล้วคือแบตเตอรี่มันก็โดน โดนแบบเหมือนโดนดึง โดนดึงกระแสไปนะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดเขาช็อตอยู่ ก็โดนดูดกระแสไปจนไฟหมดนะครับ โอเค เบื้องต้นเราก็ต้อง เอ่อ ซ่อมเมนบอร์ดก่อนนะครับ แล้วก็ เอ่อ อาจจะเป็นไปได้ อาจจะต้อง เอ่อ ชาร์จแบต หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนแบตนะครับ อันนี้นะ อันนี้คือผมวิเคราะห์จากคือที่ผมจิ้มเว็บแรกนะ นะครับ เรายังไม่ได้สรุปนะ นี่คือเป็นการปกติเวลาผมซ่อมผมก็จะวิเคราะห์ก่อน แต่มันนะครับ เพราะว่า อื้อหือ อันนี้แกะดูนี้แล้วนะครับ อื้อหือ อ้าย อันนี้คือแกะพยายามแกะเป็นแกะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นงานเพิ่ม อาจจะต้องเปลี่ยนแบตเพิ่มเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยแหละคือปัญหา คือ คือซ่อมเมนบอร์ดไม่พอนะครับ ต้องซ่อมแบตอีก หรืออาจจะต้องเปลี่ยนแบตอีก เนี่ย ทีนี้มันก็จะกลายเป็น เอ่อ ซ่อมสองอย่าง เงี้ย ซึ่ง เนี่ยมันก็จะมาตกหนักที่ลูกค้า <laughs> นะครับ คืออย่างเงี้ย คือเอาจริงถ้า ถ้าเป็นมาแชลนะ ส่งมาให้ผม ชัวร์นะครับ ผมมั่นใจนะ ผมมั่นใจ พยายามอย่าไปลองที่อื่นนะครับ ไปลองก็ได้ แต่ก็ต้องดู ดู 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 ผมไม่แน่ใจว่าจังหวะจะไปเจอยังไงอะไรอย่างเงี้ยไง แต่สำหรับผมคือชัวร์ ผมจะวิเคราะห์อย่างเนี้ย อืม ผมไม่รู้ว่าตอนก่อนหน้านั้นมันเป็นยังไงไง แต่ตอนนี้คือแกะแบตมาแล้วนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ย เปิดมาอย่างเงี้ย ก็มีการพยายามทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยไง จริงแล้วอ่ะ เอ่อ ส่วนตัวผมนะ คือแบตเตอรี่เนี่ยผมจะเบื้องต้นเนี่ยผมจะไม่ยุ่งนะครับ ผมจะมีเอ่อตัววัดไฟนะครับ ต่อเข้าตรงนี้ ต่อเข้าแบต ต่อเข้าตรงเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ดูว่าเมนบอร์ดติดไหมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับแบตเตอรี่เลยนะครับ ผมไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ ไม่ต้องซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนมา test นะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ที่สำหรับต่อปลั๊กตรงนี้ แล้วลองเปิดดูแล้วดูกระแสไฟนะครับ ดูโวลต์ดูกระแสว่าเออลำโพงของเราเปิดติดไหม ถ้ามันสมบูรณ์เราถึงจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่เราพอเราสงสัยเราไปซื้อมาเปลี่ยน ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วตามหลักของผมก็คือเราต้องมีอุปกรณ์นะครับ มีเครื่องมือนะครับ มีเครื่องมือในการเอ่อทดสอบนะครับ นะ ไม่ใช่แบบ เอ้ย ซื้อมาเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิด มันก็ถูกนะครับ แต่ว่าจริงๆก็คือสมมุติอะ สมมุติถ้าเกิดเมนบอร์ดเราช็อตอยู่ แบตเตอรี่เราก็ไม่มีไฟ เราไปซื้อแบตก้อนใหม่มาเสียบ แบตก้อนใหม่ก็ช็อตตาม เพราะว่า เพราะว่าเมนบอร์ดมันช็อตอยู่นะครับ อย่างเงี้ย ซึ่งแบตก้อนเดิมก็เสีย แบตก้อนใหม่ที่ซื้อมาก็เสีย พอเรามาลองใส่ไม่ติด ทีนี้ก็ทำให้เราแบบเหมือนแบบ เหมือนเราหลงป่า เหมือนเราแบบเข้าไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยเอาไปซื้อแบตมาใช้ก็ไม่ได้ เฮ้ยเป็นที่อะไรแน่อะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายก็จบก็ต้องเอ่อซ่อมเมนบอร์ดแล้วก็ต้องซื้อแบตใหม่อีกก้อนหนึ่งก็กลายเป็นต้องซื้อแบตสามก้อนแล้วก็ซ่อมเมนบอร์ดไอ้ซื้อแบตสองก้อนแล้วก็ซ่อมเมนบอร์ดเงี้ยซึ่ง มัน มันก็ทำได้นะครับแต่ว่ามันเหมือนแบบเรา เราลงทุนกับการซ่อมอันเนี้ยเยอะเกินแต่ถ้าเกิดส่งมาหาผมเนี่ยเรามีเครื่อง test ไงเรามีเครื่อง test ผมมีอุปกรณ์ test ผมมี supply test มีตัวเอ่อตัววัดกระแสอะไรอย่างงี้นะครับก็คือเราเสียบปึ๊กปึ้งอ่ามันช็อตมันเอ่อเราเปลี่ยนเฉพาะตรงนี้พอเราไม่ต้องไปซื้อตรงนู้นมาใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่นะแล้วแต่อันนี้คือเป็นเป็นแนวทางของผมนะส่วนใครจะใช้วิธีอื่นยังไงอันนี้เราเราไม่เราไม่ได้ไปก้าวก่ายเนาะแต่ผมพูดให้ฟังเฉยๆเพราะว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับครึ่งเมนบอร์ดไม่รู้จะพังหรือเปล่าแต่แกะแบตไปแล้วนะครับยังไงเนี่ยถ้าถ้าเมนบอร์ดเสียเนี่ยแบตก็ต้องต้องซ่อมหรือต้องเปลี่ยนแบตเงี้ยซึ่งทีเนี้ยเจ้าของเครื่องก็จะโดนสองเด้งนะคือซ่อมบอร์ดแล้วก็โดนเมนบอร์ดไอ้โดนแบตเงี้ยโอเค <laughs> บ่นพูดตัวเองพูดกับตัวเองนะครับไม่ได้ไม่ได้พูดกับใครพูดกับตัวเองโอเค เบื้องต้นเดี๋ยวผมเอาเมนบอร์ดเนี่ยไปเช็คดูก่อนนะครับดูว่าเมนบอร์ดเขาช็อตไหมที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่คือผมจินตนาการไปล้วนๆเลยนะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้สรุปอะไรนะผมยังไม่ได้สรุปอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็จะหมกมุ่นอยู่กับการจินตนาการนะครับ <laughs> เวลาเพราะว่าเป็นเป็นช่างซ่อมนะครับเราก็จะแบบเน้นไปทางเอ่อจินตนาการนะครับเพราะว่าเราจะต้องแบบนึกภาพว่าวงจรระบบพวกนี้มันทำงานยังไงนะครับเอ่อ เอ่อไฟเข้าตรงไหนออกตรงไหนตรงเข้าตรงไหนกี่โวลต์ออกตรงไหนกี่โวลต์เอ่อ ซี พี ยู ทำงานสถานะไหนนะครับมีเงื่อนไขในการทำงานอะไรบ้างนะครับเราก็ต้องมี block diagram นะครับมี schematic นะครับมาเช็คนะครับอย่างเงี้ยซึ่งเราจะไม่แบบเราจะไม่แบบเอ้ยไปไป search เอออาการนี้เขาเปลี่ยนตรงนี้อันนี้ไม่ถูกนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับคือช่างจริงๆเนี่ยคือผมจะบอกให้คืออย่างตัวผมนะครับหรือไม่ก็ช่างคนอื่นที่เขาเก่งที่เขาเก่งๆเนี่ยแต่ผมยังไม่ได้เก่งนะผมยังแบบฝึกหัดอยู่นะครับแต่มีช่างที่เขาเก่งๆกว่าอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้เปิดตัวอะไรเงี้ยก็คือ เขาจะไม่ไปซ่อมเขาจะไม่ไป search เขาจะไม่ไปนะเขาจะมีเอ่อลายวงจรนะครับมี block diagram นะครับมีเครื่องมือวัดนะครับดูการเสียดูสถานะการเสียดูระบบการทำงานนะครับอย่างสมมุติว่าไฟเข้านะครับเอ่อออกตรงนี้เข้าตรงนี้กี่โวลต์ออกตรงนี้กี่โวลต์นะครับเอ่อมารอตรงนี้เท่าไหร่นะครับกด on แล้วก็ไฟไปจ่ายตรงไหนบ้างแล้วเอ่อ ซี พี ยู ทำงานแล้วก็ตามด้วยเอ่อแรมหรือไม่ก็เอ่อหน่วยความจำอะไรอย่างนี้นะครับก็คือหลักการคล้ายๆการทำงานของคอมพิวเตอร์เลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้นะ พอ ซี พี ยู ทำงานนะครับต่อไปก็เป็นเอ่อเอ่ออะไรอะ ภาคขยายภาคขยายจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการเล่นเพลงหรืออะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องดูเงื่อนไขการทำงานของเขานะนะครับไม่ใช่เราแบบเอ่อพอมีอาการเสียแล้วเปิดไม่ได้ แล้วเราก็ Google ซ่อมด้วยภาพนี่เขาบอกว่าเอ้ยเสียตรงนี้แล้วเราก็ไปซื้ออันนี้มาเปลี่ยน มันนึกออกไหมครับ อาการนี้ เอ้ย ไปดูว่าเขาฟันธงไว้ตรงนี้ แล้วเราไปซื้อนี้อันนี้ไม่ อันนี้ก็ได้นะ ได้แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของจริงนะครับ ของจริงก็คือ เอ่อ เราต้องดูก่อนว่ามันเสียตรงไหนนะครับ แล้วเราก็ใช้มิเตอร์ ใช้แอมมิเตอร์ ใช้ เอ่อ โวลต์มิเตอร์นะครับ ใช้วัตต์มิเตอร์นะครับ <laughs> ในการตรวจเช็คการทำงานนะครับ เพราะว่าระบบการทำงานเขาเนี่ย ไม่ว่าเราจะเขาจะอยู่สถานะไหนเนี่ย เขาจะบ่งบอกด้วยการกินกระแสนะครับ กำลังชาร์จ สถานะกำลังชาร์จ สถานะก่อน on สถานะหลังจากที่กด on แล้วนะครับ กด on แล้วปุ๊บ อะไรทำอะไรบ้างนะครับ ซี พี ยู ทำงานกินไฟเท่าไหร่ ภาคขยายทำงานกินไฟเท่าไหร่นะครับ เร่งสุด ทำงานเท่าไหร่นะครับ เบา volume สุดทำงานเท่าไหร่เนี่ย แล้วเขาจะมีสถานะการกินกระแสอยู่ ซึ่งเราเอาตรงนี้มาสรุปผลได้นะครับนะ เราไม่ได้ ผมไม่ได้ซ่อมมั่วนะ ผมอาจจะพูดมั่ว แต่ผมไม่ได้ซ่อมมั่วนะ <laughs> โอเค แค่นี้พอนะครับ แค่นี้พอ ผมอาจจะพูดมั่วๆไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะครับ วันๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเวลาผมทำงานผมไม่ได้ทำมั่วนะ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ เบื้องต้นเนี่ยเราไปลองเมนบอร์ดก่อนว่าเขากินกระแสเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วมันเสียตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วตอนหลังๆเนี่ยมีง่ายสุดก็คือเอ่อมีมีกล้องนะครับ กล้องวัดเอ่ออุณหภูมิ นะครับ คือ เอ่อตรวจจับนะครับ ความผิดปกติเอ้ยความผิดปกติในการเอ่อ กินกระแสนะครับผมอย่างตัวนี้ที่ตัวนี้มันกินกระแสมากกว่าปกติอะไรเงี้ย มันก็จะร้อนอะไรเงี้ย มันจะมีอาการร้อนอะไรอย่างงี้นะครับ อย่างเช่นเอ่อ ซี พี ยู ยังไม่ทำงานเลยนะครับ ซี พี ยู ยังไม่ทันทำงานเลย แต่ ไอ ซี ตัวนี้ร้อนอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วส่วนมากอ่ะ ก็ถ้าเป็นระบบไฟเนี่ยภาคขยาย พวกภาคขยายพวกอะไรเงี้ยจะทำงานหลังจากที่ ซี พี ยู นะครับ เพราะว่า ซี พี ยู จะเป็นตัวสั่งว่า เฮ้ย คุณทำงานนะ ให้คุณยังไม่ทำงานนะ อะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นชุดจ่ายไฟจะทำงานก่อน ซี พี ยู อะไรอย่างงี้ครับ เราต้องรู้เงื่อนไขนะครับ อย่างบลูทูธเนี่ย บลูทูธก็ต้องทำงาน ก็ต่อเมื่อที่ ซี พี ยู ทำงานแล้วนะครับ แล้วเราเลือกโหมดบลูทูธนะครับ เลือกโหมดบลูทูธปุ๊บ บลูทูธก็จะสั่งให้ ซี พี ยู ทำ ซี พี ยู ก็สั่งให้บลูทูธทำงาน อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมพูดมั่วแล้วนะฮะ แต่เวลาผมทำผมไม่มั่วนะ โอเคนะครับ ไปดูต่อ นี่นะครับเมนบอร์ดตัวนี้ ตัวนี้เป็นแท้นะ แท้ศูนย์ไทยนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปลองซ่อมดูก่อน เพราะว่าดูแล้วน่าจะไม่หมูนะครับ เพราะว่าผ่านมือชายมาแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมลอง เอ่อ ลองวิเคราะห์ตรวจเช็คซ่อมแล้วก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีนึงนะ นะ สวัสดีนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวลำโพง แมาแชล เค ทู นะครับ ตัวเมื่อกี้เนาะที่ผมที่เราแกะกันเนาะนะครับ เอ่อ ตัวนี้คือเมนบอร์ดเสียแน่นอนละนะครับ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการตรวจสอบแบบใช้อุณหภูมิเอานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะดูเบื้องต้นก่อนว่า เอ่อ มันมีจุดจุดช็อตตรงไหน บ้างนะครับเนาะมันจะได้ง่ายนะครับ จะบอก เอ่อ เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเราจะได้ไม่ต้องซ่อมแบบว่าสุ่มๆไปนะครับ ถ้าเรารู้จุดเสียแบบคร่าวๆนะครับ รู้เอ่อว่ามีปัญหาตรงบริเวณไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เดี๋ยวเราก็จะรู้นะครับ ไอ้เขาเรียกอะไรอะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ วงมันจะแคบลงนะครับแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรตัวเลือกมันจะน้อยลงนะครับ ว่าเออจุดไหนเหมือนเราแบบจำกัดกรอบว่าเราควรจะซ่อมในโซนนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นถ้าคุยกับช่างถ้าเป็นภาษาช่างเนี่ยช่างฟังก็จะรู้จะเห็นอ๋อว่ามันคือการแบบจำกัดวงแคบลงนะครับ นะฮะเหมือนตัดตัวเลือกนะฮะโอเคนะครับ ตัวนี้ผมแกะมาอย่างนี้นะครับนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดอุณหภูมินะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะ ผมยังไม่ได้เสียบ ผมยังไม่ได้เสียบอะไรนะครับ นะเดี๋ยวผมจะลองป้อนไฟดูนะครับ แล้วก็จำลองนะครับ รูปแบบการจ่ายไฟของตัวลำโพง มาแชล นะครับ เบื้องต้นนะฮะ ด้วยโวลต์และกระแสตาม step ของเขานะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับปึ๊บ นะฮะ แล้วผมจะเปิดสวิตช์นะครับ จะดูว่ามีอะไรที่แบบอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับผิดปกตินะครับ นะฮะ ตอนนี้คือยังไม่มีอะไรแบบว่าที่เปลี่ยนแปลงเลยนะฮะ แสดงว่าตอนนี้ คือกระแสไฟเนี่ย ไม่ไม่ไม่เข้าไปในระบบเลยนะครับ นะครับ ลองดูใหม่นะครับ ลองดูใหม่นะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงอ่านี่นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ โซนนี้นะครับอุณหภูมิพุ่งขึ้นมานะครับ พุ่งขึ้นมานิดนึงนะครับประมาณ แล้วมีการ เอ่อทำงานในจุดนี้นะครับที่ผิดปกตินะครับที่อุณหภูมิสูงนะครับทั้งที่เอ่อ ซี พี ยู ยังไม่ทำงานเลยนะครับ ตอนนี้ ซี พี ยู ยังไม่รันเลยนะครับเพราะว่าปกติถ้าถ้า ซี พี ยู มีการทำงานเนี่ยเขาก็จะมีการแบบ มีความร้อนออกมาให้เห็นนะครับเพราะ ซี พี ยู เนี่ยเป็นตัวที่ร้อนที่สุดอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยตอนนี้ตรงนี้ขึ้นพุ่งมาที่สี่สิบสามนะครับตรงนี้นะฮะโซนนี้นะครับ โซนนี้นะ โซนนี้นะครับอุณหภูมิพุ่งขึ้นมาสี่สิบสามแล้วฉะนั้นเวลาเราซ่อมเนี่ยเบื้องต้นเราให้โฟกัสที่จุดนี้ก่อนนะครับ ง่ายไหมง่ายไหมครับผมซ่อมง่ายไหม <laughs> ทีนี้ครับเรารู้แล้วบริเวณนี้นะครับตัวอะไรสักตัวหนึ่งอาจจะไม่ใช่ที่ตัวที่เสียก็ได้นะครับอาจจะเป็นเอ่อตัว supply ที่จ่ายไฟเลี้ยงตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้เราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่เรารู้แล้วว่าตัวนี้มีปัญหาละนะครับโซนนี้นะครับโอเค